ทิสสะ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ เสนาสนานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
หน่อจะเพิ่ม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพิ่มอุทิศ
ขอน้อม
เอาต่อตอนนี้ไปก่อน
ต่อไป
ตอนนี้ไปก่อนแล้วตอน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ขอนอบน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระราชชนนีพันปีหลวง
พระราชชนนีพันปีหลวง
และพระคุณชื่อที่อุทิศให้ ชื่อ
พ่อกิจทศพรพงศ์
บอก
พี่ชวลิตทศพรพงศ์พ่อสุทศหานพดุงกิจแม่ยินดีหานพดุงกิจญาติกาทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณทุกท่าน
เสนาสนะ
ขอจงมาอนุโมทนา
ขอจงมาอนุโมทนา
ในส่วนบุญกุศล
ส่วนบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศให้ในครั้งนี้
ได้อุทิศให้ในครั้งนี้
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ที่มีทุกข์
ที่มีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ที่มีสุขแล้ว
ที่มีสุขแล้ว
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
สาธุ